อ่ะโอเค ได้เลิกแล้ว จริง ๆ ตัวนี้อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีครับ อุ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ผมแค่หยิบตัวที่มีไฟฟ้ามาเล่นเฉยๆ เมื่อกี้คือยังไม่ได้เปิดระบบไฟฟ้าเล่นเป็นโปร่งเพียวๆ อันนี้จะเป็น Most M-03 นะครับ เข้ามาแล้วเป็นตัวเคลือบซาตินนะครับ เป็นตัวที่ คนรอเยอะนะครับ รอเยอะมากๆ แล้วก็ จริง ๆ มันเข้ามาได้สัก 2-3 วันแล้วแหละ ก็ ทยอยแล้ว ทีนี้ก็มาบอกเป็นทางการแล้วกันว่ามันมาแล้ว อันนี้จะเป็นล็อตที่ 2นะครับล็อตที่2ล็อตนี้ทำสวยกว่าล็อตแรกคือนี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นี่อันนี้ล็อตแรกเห็นขอบไหมขอบดำอ่ะเขาจะดะเข้มล็อต2ขอบเขาจะมีความออกเป็นอ่อนกว่า จริงๆเนี่ยนี่ ล็อตแรกกับล็อต2ถ้าเกิดมองตัวจริงอ่ะมันจะมีต่างนะ ก็เอาช่างมันเถอะเดี๋ยวงงเนาะ เอาเป็นว่าล็อตขอบตรงดำๆอ่ะเขาจะอ่อนกว่าจะไล่สีสวยกว่าโอเค ก็ อันนี้จะเป็น all solid นะครับ all solid mahogany หน้าเป็น solid mahogany ข้างเป็น solid mahogany มี armrest นะฮะ การเจ็บเล่นสบายๆเลย จะไลฟ์สดสัก 18 ชั่วโมง 30 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ หลังเป็นมะฮอกกานี คอมะฮอกกานี คอมี diamond แล้วนะฮะ ตัวนี้ฉบับอัปเกรด ก็ ฝังโลโก้ด้วยไม้เมเปิลนะฮะ binding เป็นมะฮอกกานี คั่นด้วยเมเปิลนะฮะ ด้านหลังก็ binding เป็นมะฮอกกานี คั่นด้วยเมเปิลเอ้ย binding rosewood นะครับ พูดผิดนะ binding ตรงนี้จะเป็น rosewood แล้วก็คั่นด้วยเมเปิลนะฮะ อันนี้ก็เป็น rosewood นะครับ เป็นตัวที่ สัมผัส แต่ว่าล็อตเนี้ยสายโรงงานเขาให้มาเล็กไปหน่อยนะ แต่หรือว่าเบอร์เดิมผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้ เพราะผมระบุไปเป็นเบอร์ 11 ก็ 11 แหละ อันนี้เดิมๆเลย มันเล็กไปแนะนำให้ใส่ 12เอาไปลุยได้แบบทั่วโลกชั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ ตัวนี้บอกให้เลยว่า นักดนตรีขวัญใจเขาเหมือนกัน ตัวทั้งตัวเงาทั้งตัวด้านเลยนะครับ 03 ขวัญใจนักดนตรี โอเค ก็ไปอันเนี้ยที่ผมเล่นอ่ะ จะเป็นโปร่งธรรมดานะครับยังไม่ได้เปิดระบบไฟฟ้าอะไร โป่งธรรมดาจะอยู่ที่ 6250 แต่ถ้าเกิดติดไฟฟ้าตัว M4 Pro ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ 8250 แต่ถ้าติดไฟฟ้าตัวเนี้ย เอาไว้ on stage หรือว่าเอาไว้ลุยเวทีอ่ะตัวเนี้ยมันจะอยู่ 6,900 ตัวนี้เพิ่ม 700 เอง แล้วตัวเนี้ย ผมระบุวงจรมาเพื่อเอาไว้ ชื่อเขาคือ Intake นะฮะ นี่ตัวนี้ M1 ก็จะอยู่ รวมแล้วมันจะอยู่แค่ 6,950 นะครับ เอาไว้ลุย แต่ถ้าเกิดใครที่จะแบบลุยด้วย เฮ้ยขี้เกียจหยิบเอฟเฟกต์ไปเยอะแยะอะไรเงี้ย แต่ว่าคือผมจะบอกงี้ พอเวลาเป็น EQ Transacoustic ถ้าเอาไปขึ้นเวที หรือว่าเอาไปทำงานใช้บนอะไรเงี้ย คือบางทีมันเราต้องการแบบปรับกลางแหลม เฮ้ยอยากอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้เหมือน มันไม่ครอบคลุมเหมือนพวก EQ ทั่วไปนึกออกไหม มันไม่ครอบคลุมเหมือนพวก EQ ที่มันปรับได้เยอะๆนะฮะ แต่ว่ามันได้เปรียบคือ มันมีเอฟเฟกต์มันไม่ทำให้เสียงแห้ง มันสามารถโกงได้เสียงอู้อี้หน่อยนะ ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็มันการใช้งานประโยชน์คนละแบบได้อย่างเสียอย่าง นึกออกไหม โอเค ถ้าเกิดว่าติดตัวเนี้ย M4 อ่ะมันจะอยู่ที่ 8250 นะครับ เท่ากับมันเพิ่มมา 2,000 นั่นเองนะครับ แต่ก็คนก็ติดตัวนี้เยอะมากๆนะฮะ อันนี้ก็จะขาดตลาดบ่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นให้ฟัง เดี๋ยวผมลองเปิดนะ ปิด reverb หน่อย โอเค ดังไปนะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน โอเค ประมาณนี้พอไม่ได้เล่นเลย ผมไม่มีเวลาเล่นเลย ตั้งแต่ตัวงาน All Solid Sale เข้ามาคือ ผมเคลียร์เองทั้งหมดเลยด้วย 2 มือคู่นี้นะครับ แล้วเนี่ยมัน ทำ คือ ต้องการทำให้ทันเวลาแล้วลูกค้าคือแบบว่า จนไม่สบายฮะ จนป่วยเนี่ยสองวันมาเนี้ยไม่สบายเลย ก็700กว่านะ700กว่าตัวนะ ผมเคลียร์จบภายใน3วันเอง ไข้กินเลยนะครับ ก็จบไปด้วยดีจบไปด้วยไวๆก็อ่านดราม่าสนุกดีนะครับ ผมชอบนะ <laughs> โอเค ก็จะบอกว่ามาแล้วแล้วกันนะฮะก็ฝากสินค้าตัวนี้ด้วยเป็นรุ่นที่ผมภูมิใจมากๆนะครับ ที่คือตัวเนี้ยผมหิ้วแบบไปแกะแบบที่โรงงานเองด้วยนะครับ ยังไงก็ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ วันนี้มันก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือน custom อะครับ custom แต่ว่าเป็นการ custom ที่จ้างโรงงานผลิตไม่ใช่ขึ้นมืออะไรเงี้ยครับนึกออกไหมมันเป็นการ custom ที่ผลิตจำนวนเยอะๆนะครับก็เป็นตัว All Solid ที่ผมจะทำประจำตัวเลย จะไม่มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ผม เริ่มในช่วงแรกๆ ช่วงที่ทำกีตาร์แรกๆครับมี M01 แล้วโดดมา 03 เลย แล้วทีนี้คนก็ เริ่มรู้จักนะครับ เริ่มรู้จัก ก็ไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า แต่ผมอาจจะคิดเองก็ได้ แต่ว่า ถามหาตอบมีการตอบคำถามทุกวันวันหนึ่ง ไม่ได้เวอร์นะครับ เป็น10 คนนะครับ ของเข้ายัง 03 มายัง 03 มีสีอะไรบ้าง03 มีราคาเท่าไหร่ M03 ไฟฟ้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้มีเคลือบเงา คือมันเป็นการตอบคำถามของรุ่นนู้นที่ว่ารุ่นนี้ทุกวันนะครับ มันก็เลย ผมก็จะรู้ไปเองว่า อ๋อ เออว่ะเฮ้ยแสดงว่าคนเขาก็ มันมีการบอกต่อนะ อะไรเงี้ยนึกออกไหมมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ อยู่ดีๆแบบ นะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็จะบอกว่ามันเข้าแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวฝากด้วยแล้วกันครับ ส่วน มีอัปเดตอะไรอื่น เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกที โอเค ฝากด้วยครับไป